สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็นชุดพยุงอุ้งเท้านะครับจะเป็นของยี่ห้อฟูทาโร่นะครับตัวนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นวิธีการใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะมีปรับขนาดก็จะเขียนบอกนะครับ ขนาดของฝ่าเท้าเท่าไหร่นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีแบบนี้สองข้างนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็จะมีตัวเสริมตัวนี้แถมมาให้นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าดึงตัวเก่าออกนะครับ สังเกตว่าที่ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปเท้าอยู่นะครับ ใส่ก็ใส่ให้มันเหมือนกันนะครับ เอารูปเท้าไว้ด้านบนนะครับ ใส่ให้มันตรงกันแบบนี้อ่าแล้วก็ดันเข้าไป ตัวนี้ก็จะแข็งหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะนิ่มหน่อยนะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบ แบบไหนนะครับ เอ๊ะ วิธีการใส่นะครับอ่าลูกค้าก็ใส่แบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ดึงตัวนี้นะครับ มาแล้วก็ดึงตัวนี้รัดให้แน่น นะครับ แบบนี้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ แนะนำให้ใส่พร้อมกันนะครับสองข้างเลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักมาหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ